สวัสดีครับ ที่นี่ร้านอัลติเมทนะครับอ่าเรามาดูชุดหุ้มเบาะแบบโซฟากับ Ford Everest นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็คาดว่าจะใช้โมเดลนี้อีกต่อไปหลาย ๆ ปีเนาะอ่าเป็นรุ่น Next Gen อันนี้เป็นงานของทางร้านเป็นหนังแดงเรดไวน์ด้ายสีครีมอ่าหรูหรานะครับ ส่วนอันนี้ติดมาก่อนหน้านะครับ ก็จะเป็นงานที่วางพาดด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวตัวพนักพิงเขาก็จะสวมเข้าไปจะลักษณะเป็นแบบนี้ก็จะเลื่อนๆได้ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นลักษณะแข็งๆเนาะอ่าก็จะน่าจะเป็นก้อนโฟมแข็งๆ ก็ท่านใดชอบก็ใช้ได้ครับ ลักษณะไม่เหมือนกันอ่าแต่ว่าไม่ใช่งานตัดตรงรุ่น ไม่ใช่งานตัดตรงรุ่นดูได้ เพราะว่ามันจะไม่เข้ารูป ในส่วนของทั้งร้านนะครับอ่าอย่างด้านด้านในก็จะมีเป็นใยสังเคราะห์นะครับ ตัดเป็นตัวซองแบบนี้อ่างานก็จะเรียบร้อยสวยงาม ตัดเข้ารูปตรงตามสัดส่วนของเบาะแต่ละส่วนสำหรับตัวชุดหุ้มเบาะแบบโซฟาเราก็จะมีหนังหลายสีนะครับอ่ามีตั้งแต่โทนน้ำตาล น้ำตาลเราตอนนี้เรามีอยู่ประมาณสี่เฉดนะครับ น้ำตาล อันนี้เป็นโทนแดง แดงก็จะมีแดงสดกับแดงเรดไวน์นะครับ หรือโทนดำโทนเทานะครับ ก็จะมีเทาเข้มเทาอ่อน โทนครีมอ่าจะมี light ครีมหรือ light beige นะครับ ออกจะเหลืองนิดนึง แล้วก็สีครีมปกติอ่าแล้วก็โทนน้ำตาล ใครชอบสีไหนก็ทักเข้ามาได้นะครับ ก็หรือว่าจะเข้ามาดูที่หน้าร้านก็ได้ เพราะจะบอกได้เลยว่าการถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปเนี่ย สีมันจะไม่เหมือนของจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจริงเนี่ย จริงๆสีจริงสวยนะครับอ่าสีที่เราดูตรงนี้บางทีมันก็เพี้ยนไปตามแสงหรือในส่วนของกล้องหรือองค์ประกอบแสงต่างๆเนี่ยก็จะเพี้ยนกันไปเนาะแต่ว่าออกมาสวย เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วเราไปดูกันว่าทั้งคันสวยขนาดไหน ขอบคุณครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ชุดหุ้มเบาะแบบโซฟาอ่าหนังแดงเรดไวน์ติดใน Ford Everest Next Gen นะครับเบาะไฟฟ้าอ่าก็จะประมาณนี้เนาะอ่าปรับได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค อ่า ปรับได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็ หนังสีแดงเรดไวน์เสริมด้วยใยสังเคราะห์ด้านในนะครับ นั่งแล้วนิ่มขึ้นแน่นขึ้นนะครับ support หลังและก้น อ่า ใครหา เอ่อ ตัวชุดหุ้มเบาะที่จะทำให้นั่งแล้วนุ่มสบายขึ้นนะครับ ลองดูชุดหุ้มเบาะแบบโซฟาได้ อันนี้เป็นเบาะแถว แถวกลางนะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตพับขึ้นนิดนึง โอเค สำหรับแถวกลางนะครับ อ่า อ่า ด้านหลังก่อน ด้านหลังเบาะหน้าก็จะมีกระเป๋าให้ทั้งคู่นะครับ สำหรับใส่ของ อ่า ในส่วนของตรงด้านหลังนะครับ ก็จะมีเท้าแขนตรงกลางนะครับ สามารถนำออกมาใช้งานได้ตามปกติ แบบนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นที่วางแก้วเนาะ อ่า ก็ใช้งานได้ตามปกติแบบนี้ นะครับ อ่า หลังจากเรารูดซิปเสร็จเรียบร้อย ก็จะเข้าไป อ่า เข้าเรียบเนียนแบบนี้นะครับ ใช้งานได้เลย อ่ะ รบกวนเก็บทีครับ ในส่วนของพนักพิงนะครับ อ่า ช่วยพับลงมาทีนะครับ ก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลื่อน เลื่อนขึ้นหน้าได้ด้วยนะครับ อ่า ข้างหลัง ข้างหลังเป็นระบบไฟฟ้าเนาะ ไปกดระบบไฟฟ้าให้ทีครับ อ่า ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พับเรียบลงไป อ่า แบบนี้เลย ท่านใดที่สนใจตัวชุดหุ้มเบาะแบบโซฟาของ Ford เอ่อ Next Gen นะครับ ทั้ง Ranger แล้วก็ Everest สามารถทักได้นะครับ เรามีแบบของทั้งคู่เลย สีหนังเลือกได้ สวยๆแบบนี้นั่งแล้วสบายก้น ทักได้ที่ อัลติเมท นะครับ ขอบคุณครับ